สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎ เรามาดูกันนะคะว่าเดือนเมษาหกแปดนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง เราเริ่มกันที่ที่เรื่องการงานเนาะ การงานของคุณ ต้องบอกว่าสิ่งที่คุณทำไปเคยทำมาไว้เนาะ ตั้งแต่ของเก่าทั้งหลายแหล่เนี่ย ช่วงนี้เป็นช่วงเก็บงานค่ะ ยังไม่มีงานใหม่เข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานฟรีแลนซ์งานงานประจำหรืองานอะไรก็แล้วแต่ เป็นช่วงเก็บงานเก็บของเก่าค่ะ โดยเฉพาะคนที่ขายประกันคุณก็จะได้ลูกค้าเก่าๆที่จะเข้าเขาจะเข้ามาทักหาคุณ ยังไม่มีการที่จะได้ลูกค้ารายใหม่ค่ะ ส่วนมากนะคะ จะเป็นคนเก่าเข้ามา และใครที่ทำงานประจำเกี่ยวกับเอกสารอะไรทั้งหลายแหล่ ก็จะเป็น งานเอกสารของเก่าที่เราจะต้องมานั่งเคลียร์ เพราะฉะนั้นก็ดูให้ดีๆค่ะนะ อย่างช่วงนี้ยังไม่ได้รับมอบหมายงานใหม่ๆค่ะ ในเดือนนี้ค่ะ ต่อไปการเงินสำหรับชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ การเงินของคุณเนี่ยต้องบอกว่ามีรายได้เข้ามาในหลายๆทาง จากที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะมีรายได้เข้ามาทางเดียวหรือติดติดขัดขัดก็อย่างที่บอกเนาะ อย่างมันก็โยงมาจากเรื่องการงานเมื่อสักครู่นะคะ ว่าเราจะได้งานเก่าๆ งานสิ่งที่ลูกค้าเก่าๆ คนเก่าๆ ที่เขา ติดต่อกลับเข้ามาก็อย่างที่บอกละค่ะ อย่างเช่นขายประกันคุณก็จะได้มีรายได้จากลูกค้าเก่าที่เขาจะมาซื้อใหม่ ไม่ใช่ลูกค้ารายใหม่นะคะ เป็นลูกค้ารายเก่าที่เขากลับมาซื้อใหม่ หรือใครที่ขายของออนไลน์ หรือว่ามี ขายของเป็นล็อตใหญ่ๆ พวกนี้ก็จะเหมือนกับว่า ตัวคุณลูกค้าคุณก็เหมือนกับว่าที่เคยสั่งออเดอร์มาแล้ว เขาก็จะกลับมาสั่งซ้ำค่ะ เราจะได้ รายได้มาจาก partner ของเราค่ะ สำหรับความรัก ของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ ต้องบอกว่าความรักของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้เนี่ย ไม่ต้องไปหาความรักจากที่อื่นค่ะ หาความรักจากคนในบ้านนี่แหละค่ะ ความปรองดองในบ้านเนี่ยไม่ว่าจะคนที่มีครอบครัวแล้วหรือยังไม่มีครอบครัว ก็ขอให้รักคนในครอบครัวให้มากๆค่ะ เพราะว่าทุกคนจะดีกับคุณมากๆ อย่าเพิ่งไปหารักใหม่หรือคนใหม่นะคะ อย่าหามือที่สาม อย่าหาเรื่องเดือดร้อนให้กับตัวเองเลยค่ะ สุขภาพของชาวราศีกรกฎ ต้องบอกว่า ชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ จากที่เราอาจจะมีปัญหาสุขภาพที่มันยืดเยื้อมาจากเดือนที่แล้วแล้วมา เดือนนี้ถือได้ว่าสุขภาพของคุณจะดีขึ้นตามลำดับค่ะ ดีขึ้นมากๆเลย เพราะฉะนั้นก็แต่ยังไงก็ยังคงต้องรักษาเนื้อรักษาตัวนะคะ ไปหาคุณหมอตามเวลาตามนัดหมายให้ดีค่ะ โชคลาภของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ โชคลาภของคุณมาจากเรื่องการทำงานซะมากกว่านะคะ อย่าไปหาโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องการเสี่ยงโชคหรืออะไรเลยค่ะ ไม่มีค่ะ มีจากโชคลาภจากการทำงานค่ะ ก็อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปเนาะว่าการงานของคุณเนี่ย คุณจะได้คนเก่าๆเข้ามา งานเก่าๆเข้ามา ก็อย่างที่บอกค่ะ โชคลาภของคุณก็มาจากคนเก่าๆ partner เก่าๆ คำสัญญาเก่าๆ นั่นแหละค่ะ ข้อควรระวังสำหรับชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับการเดินทาง เดินเวลาเดินทาง เวลาเดินทางเนี่ยอยากจะให้ตัวคุณเนี่ยดูแลเรื่องรถเรื่องลา ถ้าใครขับรถนะคะ ก็ดูเรื่องน้ำท่าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ระบบไฟฟ้า หรือว่าน้ำของน้ำกลั่นอะไรพวกนี้อยากจะให้คุณดูแลให้ดีค่ะ เช็คสุขภาพรถยนต์ให้ดีนะคะ ก่อนที่จะเดินทางไกล เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณไม่ควรหยุดอยู่นิ่งนะคะ ถ้าคุณหยุดนิ่งเนี่ย อ่า เรื่องการเงินของคุณเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องรายได้เรื่องในเรื่องหลายๆอย่างเนี่ยมันก็จะถาโถมเข้ามาซึ่งมันก็ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่เนาะ สิ่งที่ควรมูอยากให้คุณไปสักการะหรือว่าไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นพระราหูจะดีมาก หรือเทพองค์ไหนก็แล้วแต่นะคะ ที่มีการแต่งองค์ทรงเครื่องด้วยเครื่องประดับวิบวับวิบวับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะดีมากหรือพระแก้วมรกตที่ทรงเครื่องทรงที่มันเป็นประกายส่องแสงแวววาวค่ะ ขอพรท่านแล้วจะดีสำหรับของชาวราศีกรกฎนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ถ้าเป็นช่อง YouTube ก็ Thefoii Memory ค่ะ ถ้าเป็น ไอ จี Facebook หรือว่า TikTok ที่ช่อง Horomemory ค่ะ ถ้าใครอยากจะคุยด้วยเป็นการส่วนตัว แอดไลน์มาได้ที่ ไลน์ at Horomemory มี แอสไซน์ นำหน้า H O R O M E M O R Y ค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ